เอาได้โจทย์ยากแต่เช้าเลย ลูกค้า inbox มาบอกว่าพี่ครับ คันเบ็ดผมไบสัน เอส สี่ คันสุดรักของผมโดนน้ำท่วมไป พัดไปแล้ว โอ้ inbox มาลูกค้าแบบ หนูก็เออไปหามาให้นะคะ ลูกค้าบอกอยากได้คันเดิมเพราะว่าชอบ sense เขาชอบ blank เขานะคะ หาให้ผมหน่อยอ่ะมาทางร้านก็ให้ใจด้วยนะคะ จัดราคาโปรโมชั่นให้พี่เขาไปนะคะลดไปคันละสองร้อยบาทเลยนี่เขาซื้อหนูไปสี่คันหนูก็ เอามาให้โปรกับลูกค้าท่านอื่นด้วยละกันเหลืออยู่ไม่กี่คันนะคะ อันนี้หนูสั่งมาเพื่อมาลดราคาให้ลูกค้าเลยนะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะ กับไบสัน เอส สี่ นะคะ blank Super X Cross นะคะ Super X Cross แท้ทั้งเส้นนะคะ ด้ามเป็นทรง pin bowling สีดำทอง ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ชื่อเสียงดังนะคะ หาใน YouTube ได้เลยนะคะ คน test เยอะมากนะคะ ดีไซน์สวยเป็นด้ามก๊อกผสมนะคะหล่อๆ blank เป็น Super X Cross นะคะ ความยาว หกจุดหก ฟุต ท่อนเดียวนะคะ มีมาเฉพาะ spinning หกจุดหก ฟุต ท่อนเดียว มีมาสอง weight นะคะ แปดสิบเจ็ด กับ สิบ ยี่สิบ นะคะ อ้าว เนี่ย X Cross แท้จนถึงปลายเลยนะคะ ไม่ใช่สติกเกอร์หลอกนะคะ แล้วไกด์ก็จะเป็นไกด์อย่างนี้นะคะ เป็นไกด์ซิกสองขาแบบเทพๆหรูๆนะคะอ่ะมา หนูลองสะบัดให้ดูก่อนนะคะสำหรับ weight แปดสิบเจ็ด เนี่ย หนูบอกเลยนะว่า สายเดินหนอน ตกกระสูบ ตกกระพง เหยื่อสามกรัมสองกรัมเนี่ย ต้องโดนตัวนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ ส่วนใครที่แบบพี่ผมเผื่อโดนชะโดด้วย อ้าว เล่น weight สิบยี่สิบได้เลย อ่ะ สิบยี่สิบเห็นไหม แต่ท้ายยังเด้งอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะงัดท้ายคลิปนะคะว่า งัดได้ใหญ่สุดเท่าไหร่นะคะ หกจุดหก ฟุตนะคะ ตัวนี้จะเป็น weight สิบยี่สิบหูเด้งแบบสถานสวงนะคะ บอกเลยนะคะว่าให้เฉพาะแฟนคลับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่คันมือสอง ไม่ใช่ของเก่า ไม่ใช่ของตกรุ่นใด ๆ นะ ของใหม่สั่งมาเพื่อมาลดให้กับลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้า inbox มาทางร้านก็ให้ใจไปเลยนะคะว่าอันไหนเนี่ยหนูช่วยได้หนูช่วยนะคะ พี่เขาบอกผมอะทั้งทีมอะไปหมดเลย อุปกรณ์ผมไปหมดเลยอะเอามาช่วยกันนะคะ จากคันละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนูขอเอาเท่าแบบจะเท่าทุนก็ไม่ได้เพราะขาดทุนไปคันละ เก้าสิบ บาทด้วยแต่ไม่เป็นไร ให้พิเศษไปนะคะเป็นคันละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อี เอ็ม เอส ครั้งละ สองร้อย บาทส่งใส่ท่อ พี วี ซี นะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยสั่งได้เต็มที่เนี่ยสี่คันรวมท่อใหญ่ได้ก็ สองร้อย บาท ตกค่าส่งแค่ ห้าสิบ บาท โอ้โห ช่วยขนาดนี้หนูก็ให้ใจขนาดนี้นะคะ ลูกค้า ใครที่เป็นแฟนคลับร้านหทัยฟิชชิ่งสั่งด่วนนะคะนี่มาพร้อมซองอย่างดีนะคะ ชอบแบบเบาๆ เซนส์สะดุ้ง หรูๆ ดูดี เอาไปแอคได้เลย ใช้อีกสัก สามสี่ ปี สวยๆ หรูๆ แบบนี้ส่งต่อให้รุ่นลูกได้นะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน อ้าว จัดด่วนนะคะ กับไบสัน เอส สี่ นะคะ จัดโปรที่ร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า สาขานี้สาขาเดียวนะคะ อย่าเอาราคานี้ไปวิ่งหาตามร้านนะคะ พี่หนูจัดโปรคนเดียวช่วยน้ำท่วมนะคะ ทางร้านไหนที่เขาไม่ได้ลดอย่าไปว่าเขานะคะ อันนี้หนูให้เฉพาะลูกค้าประจำหนูนะคะ ก็เลยเอามาจัดให้ด้วยนะคะเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยเที่ยวเอาราคาไปเล่ถามตามร้านนะคะ แล้วร้านอื่นอ่ะเขาเกลียดพวกหนูขึ้นมานะคะ พี่หนูจะจัดโปรให้พี่ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดทำกันแบบนี้นะคะนะ ก็สั่งซื้อเข้ามานะคะ inbox ทักมาที่แฟนเพจ Facebook หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะคะ ได้แบบเท่ๆนะคะ แล้วก็ทางร้าน โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ ไม่ทำเก็บเงินปลายทางนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยส่งคันเบ็ดเนี่ยสองสามร้อยคันนะคะ เวลาทำเก็บเงินปลายทางเนี่ย ของหายเยอะมากนะคะ กว่าหนูจะตามของได้สองอาทิตย์นะคะ แล้วส่งครั้งละสองร้อยสามร้อยคัน ลบทบไปสองอาทิตย์เนี่ยรวมเป็นเจ็ดแปดร้อยคัน หนูจะเอาทุนที่ไหนไปส่งให้ขนาดนั้นนะคะ เสร็จแล้วตีกลับมาสภาพแบบโอ้โห ต้องใช้คำว่าโอ้โหเลยนะคะ พี่วนไปรอบประเทศไทยกลับมา เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ได้ว่าลูกค้านะคะ แต่ทางก็อยากให้ทางร้านเนี่ยเอออยากให้ลูกค้าเนี่ยเห็นใจทางร้านหน่อยนะคะ เพราะว่าการแพ็คคันเบ็ดมันก็ยากนะคะพี่แพ็ค bubble ใส่ท่อ พี วี ซี อันนึงเนี่ยหนูใช้แรงงานคนเนี่ยค่ะแพ็คกันน่ะสี่คนนะคะพี่ทำวันหนึ่งที่ส่งอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเห็นใจกันนิดนึงนะคะ ใครที่ พร้อมโอนนะคะ ชอบจริงๆตามหามานานพร้อมโอนก็ทัก inbox ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ หน้าร้านอยู่ปากซอย Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ ถ้ากลัวว่าร้านไม่มีจริงเปิด Google Map นะคะ เปิด Google Map แล้วพิมพ์ชื่อร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ เปิดมาเป็นกว่าสิบกว่าปีแล้วนะคะ โอเคนะ ไปแล้วจ้า